วันนี้ ช่างนิวออกแบบโปรแกรม SketchUp นะครับ เป็นการออกแบบ ร้านค้า เกี่ยวกับ shelf หมาแมวนะครับ การวาง shelf <coughs> พื้นที่ห้องนะครับ 4 เมตรคูณ 7 เมตร 39 เซนนะ วาง shelf ฝั่งขวาเป็น 5 ชั้นครับ 5 ชั้น วาง shelf ฝั่งขวาเป็น 5 ชั้น 5 ชั้นมีความสูงที่ 180 นะครับ จัดให้ข้างหลังเป็น ตามรูปนะครับ <coughs> ถ่ายคนเดียวอะไรคนเดียวมันก็ยากไปหน่อย จัดให้ฝั่งซ้ายเป็น 4 ชั้นสูงเมตร50แล้วโซนกลางอ่ะ <coughs> โซนกลางเป็นเมตร20นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ จะเหลือพื้นที่เดินข้างแล้ว เดี๋ยวตลับเมตรไว้ให้ดู ที่เดินข้างละประมาณ1 เมตรนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังตรงโค้งเนี่ยพื้นที่อยู่ประมาณ1 เมตร 23 เซนนะครับ พื้นที่ของการเดิน ของลูกค้าผมว่าก็พอเหมาะนะ เป็นร้านที่แน่น ของเยอะก็ดูน่าซื้อครับ <coughs> เดี๋ยวดูของตัวตึกนะตัวตึก ที่ไปมองคร่าวๆมาก็จะมีส่วนห้องน้ำ แล้วมีห้องข้างหลัง มีห้องครัวข้างหลังครับเป็นอย่างนี้ เอาเชลฟ์มาติดมุมเลยนะครับก็เหลือพื้นที่แค่เดินเข้าไปข้างหลังครับ ก็ลองดู จบการออกแบบ การวางเชลฟ์ของห้อง 4 เมตรคูณ 7 เมตรครับผม เพียงเท่านี้ <coughs> ค่าออกแบบก็500 บาทครับแล้วแต่จะจ่ายไม่จ่ายก็